นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ สามเหลี่ยมที่คล้ายกันก็ต่อเมื่ออะไรบ้างคะที่เราเรียนไปแล้ว สามเหลี่ยมที่จะคล้ายกันก็ต่อเมื่อหนึ่งมีอะไรลูก มีขนาดของมุม เท่ากันกี่คู่ลูก สามคู่ อย่างเช่น สามเหลี่ยมสองรูปนี้เล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ มุมที่ได้จะเท่ากัน มุมนี้เท่ากัน มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมนี้เท่ากัน สุดท้ายมีสามมุม มุมสุดท้ายก็คือมุมที่สาม มุมนี้เท่ากัน ถ้ามีในเคสนี้หนึ่งกรณีก็ถือว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรลูก คล้าย มีอันที่สองก็คือเรื่องของอะไรลูก อันนี้ว่าด้วยเรื่องของมุมแล้วต่อไปว่าด้วยเรื่องของด้านใช่ไหม สามเหลี่ยมสองรูปมีขนาดของด้าน ด้านที่ไหมลูก ด้านที่สมในกัน เป็นคู่คู่ใช่ไหมลูก มีกี่คู่คะ เป็นคู่คู่สามคู่ อัตราส่วนที่ได้ต้องเป็นไงกัน อัตราส่วนที่ได้ ต้องเป็นไงลูก เท่ากัน อย่างเช่น รูปนี้รูปเล็กเนาะ แล้วก็รูปใหญ่ สมมติเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เพราะฉะนั้นครูกำหนดด้านนี้มาเป็น3 4 5เห็นไหมคะ พอรูปใหญ่ รูปใหญ่ตรงนี้ครูกำหนดเป็น6 8 10 สามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายไหมลูก คล้ายเพราะอะไร อัตราส่วนเท่ากันจับด้านให้ได้ก่อน จับทีละคู่ ด้านแรกครูเอาข้างล่างก่อน ด้านนี้คู่กับด้านนี้ใช่ไหมลูก3 ต่อ 6หรืออัตราส่วนอะไรคะ1 ต่อ 2คู่ที่สองครูเอา4กับอะไรลูก8เห็นไหมสองคู่นี้เอามาจับให้มันสมในกัน ก็เป็น4กับ8ก็คืออัตราส่วนอะไร1 ต่อ 2เท่ากันละสองคู่ คู่สุดท้ายเลข5คู่กับเลขอะไรลูก10 5กับ10อัตราส่วนคืออะไร1 ต่อ 2นั่นก็หมายความว่าทุกคู่เท่ากันหมดเลย1 ต่อ 1 ต่อ 2แสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นไงกันลูก คล้ายกันจะเข้า concept ไหนก็ได้ นักเรียนจะเลือกที่ถ้ามันให้มาเรื่องมุม นักเรียนก็ดูมุมถ้ามุมเท่ากันก็ตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้าย รูปสามเหลี่ยมมุมภายในกลางกี่องศาลูก 180 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปหาอันที่เหลือมันได้เท่าไหร่ขอให้มันรวมแล้วได้เท่าไหร่ลูก 180 อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของด้าน แต่ละคู่นักเรียนต้องจับมาสมในกันนะ ไม่ใช่ด้านนี้ไปสมในกับ10ด้านนี้มาสมในกับ5คนละเรื่องเลย นักเรียนดูด้านที่มันคล้ายกัน ให้ได้มากที่สุด จับคู่ด้านที่คล้ายกันให้ได้มากที่สุด มี3ด้านว่าด้วยเรื่องของสามเหลี่ยม มีอีกอันหนึ่งลูก อีกกรณีหนึ่งที่จะอยู่ในข่ายของความคล้ายก็คืออะไรนะ มีด้านที่สมในกันสองคู่ สองคู่ และมีขนาดของมุมทั้งสองรูปเท่ากัน ขนาดของมุมทั้งสองรูปเท่ากัน อันนี้ครูทบทวนเนาะ อย่างเช่น รูปแรก อันนี้ครูวาดคร่าวๆนะ สมมติว่าเป็นเหลี่ยมนะลูก รูปแรกเอาเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ ปึ๊บ ถ้าด้านอันนี้เป็น4เป็น5สมมุติมันสมในกัน4สมมุติครูเอาเป็น2เท่าก็แล้วกัน4คูณ2เป็น8 5คูณ2เป็น10แสดงว่า2ด้านนี้เป็นไงกันละ สมในกันเราจะตอบไม่ได้ถ้ามันไม่อยู่ในข่ายของกรณีที่2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นด้านที่3เราไม่รู้ว่าจะเท่ากันไหม มันมีวิธีอีกอันหนึ่งก็คือ มุมที่อยู่ระหว่าง2ด้านตรงนี้ต้องเป็นไงกันลูก เท่ากัน อันนี้กี่องศา 90 องศา อันนี้นะลูก 90 องศา เห็นไหม ถ้ามีมุมเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วย และด้าน2คู่นี้สมในกัน แสดงว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้ก็เป็นไงกันลูก คล้ายกัน ไม่ได้เท่ากันนะ คล้ายกัน อันนี้ว่าด้วยเรื่องความคล้ายลูก มี3อย่างนะคะ อันดับแรก มีมุมเท่ากัน3มุม 3คู่ อันนี้ตอบได้เลยว่าคล้ายแน่นอน 2 อัตราส่วนที่ได้ของ2รูปที่คล้ายกันสมในกัน3ไป6ก็คือ1ต่อ2 4ไป8ก็1ต่อ2 5ไป10ก็1ต่อ2แสดงว่าอัตราส่วนที่สมในกันเท่ากันทุกคู่ ตอบได้เลยว่าก็เป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายใช่หรือไม่ ใช่ กรณีที่3ส่วนมากไม่ค่อยเจอหรอกกรณีนี้นะคะ ถ้ามันมีนักเรียนก็ตอบได้ว่ามันคล้ายกันก็คือ มีด้าน2ด้านเห็นไหมคะ2คู่นี้สมในกัน4ไป8ก็คือ1ต่อ2 5ไป10ก็1ต่อ2ยังไม่ครบอีกด้านหนึ่งตอบไม่ได้ แต่เผอิญว่ามันมีมุมเท่ากันทั้งสองรูป จึงตอบได้ว่าสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ทำไมกันลูก คล้ายกัน โอเคไหมใครไม่เข้าใจยกมือ ใครมีอะไรจะซักถามไหมลูก มีใครซักถามไหมว่าตรงนี้มันทำไมถึงเรียกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้าย ใครยังไม่เข้าใจยกมือค่ะ ถ้าไม่มีครูผ่านนะ ทีนี้เดี๋ยวครูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ขออนุญาตไม่ใช้ไม้บรรทัดนะลูกพอดีมือครูนี่ ก็จะเป็นรูป ครูขอเป็นรูปนี้ก็แล้วกัน อันนี้จะเป็น 4 5 6 อันนี้ครูให้หาด้านนี้ด้าน x กับด้าน y อันนี้จะเป็น 15ตอนแรก อันดับแรกทำไงก่อนลูก จับคู่ก่อน คู่ที่สมในคืออะไรกับอะไรลูก 5 กับ 15 นักเรียนทราบแล้วอัตราส่วนคือเท่าไหร่คะ 1 ต่อ 1 ต่อ 3 เห็นไหมคะ นักเรียนก็จับคูณด้วยอะไรเลย ต่อไปนักเรียนจับคู่นี้ 6 คู่กับอะไรลูก อันเดียว อันเดียว 6 คู่กับอะไร x 4 คู่กับอะไร y เห็นไหม ถ้านักเรียนไม่ใช้วิธีคิดนักเรียนก็คูณอัตราส่วนเข้าไปเลย นักเรียนหาคู่ที่เขากำหนดให้ก่อน คู่ที่เขากำหนดให้ก่อนคือ 5 กับ 15 ที่มันคล้ายกันสมในกันใช่ไหมลูก 5 กับ 15 ก็คือ 1 ต่อ 3 เพราะฉะนั้นอี 4 เนี่ย มันจะสมในกับ y เพราะฉะนั้น 4 ต้องคูณกับอะไร 4 คูณ 3 เท่าไหร่ลูก ด้าน y คือ 12 เห็นไหมคะ หาง่ายๆ ต่อไป 6 อัตราส่วนมันต้องเท่ากันอยู่แล้ว ครูว่านะ มันเพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน เพราะฉะนั้น 6 คูณอะไร คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ 18 เพราะฉะนั้นตอบได้ว่า x ยาวเท่าไหร่ลูก 18 y ยาว 12 ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้าย ถ้าโจทย์เขากำหนดมาว่า 2 รูปนี้เป็นรูปที่คล้ายกัน เพราะฉะนั้นมันคล้ายกันแสดงว่าด้านแต่ละคู่ต้องเป็นไงกัน อัตราส่วนต้องเป็นไงกัน เท่ากัน และด้านแต่ละคู่ต้องเป็นไงกันอีก สมในกัน เข้าใจคำว่าสมในไหมลูก ก็คือด้านที่มันคล้ายกัน แต่ความยาวไม่เท่ากัน เพราะนั้นก็มาหาอัตราส่วน ใครยังไม่เข้าใจยกมือ ใครหาด้านยังไม่ได้ลูกยกมือ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปหาด้านที่เขากำหนดให้ก่อนนะ อยู่ๆนักเรียนจะมานั่งมองอุ้ย ด้านนี้ ด้านนี้แล้วไปหา x ยังไงต่อไม่ได้นักเรียนต้องดูด้านที่เขาให้มาก่อน แล้วไปดูเทียบอัตราส่วน จากเล็กไปใหญ่ เล็กคือ5ใหญ่15ก็เทียบอัตราส่วนเลยลูก1ต่อ3อันนี้4ไป3ก็4คูณ3เป็น12 6 1ต่อ3 6ก็คือ1หน่วย คูณด้วย3เป็นอะไร18โอเค มีใครไม่เข้าใจไหมลูก ไม่มีเสียงตอบรับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวครูให้แบ่งกลุ่มเนาะ กลุ่มละ5คนหรือ6คน 8กลุ่ม เพราะนั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 มี8กลุ่มครูจะให้เล่นเกม ขอใจเธอแลก ขออะไรนะ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร เพราะนั้นเบอร์โทรใครถูกจะมีรางวัลแจก เดี๋ยวก่อนอธิบายเกมก่อน เดี๋ยวครูจะแจก เดี๋ยวครูอธิบายขั้นตอนการเล่นเกมก็คือหาค่า หาด้าน x y เนี่ยแหละลูก ใครหาถูก พอใครหาคำตอบถูกพลิกด้านหลังมันจะเป็นเบอร์โทร ถ้าเบอร์โทรใครตรงกับของครูแสดงว่าเฉลยถูก มีของขวัญของรางวัลแจกนะคะ อันดับแรกก็แบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้ว 5-6 คน โจทย์ก็จะมีประมาณ 10 ข้อลูก 10 ข้อให้ช่วยกันเนี่ย 5-6 คนช่วยกันคิดนะ พอคิดเสร็จแล้ว ใครคิดเสร็จเป็นกลุ่มแรกให้ยกมือก่อนเลย เดี๋ยวครูจะไปดูว่าเบอร์โทรถูกไหม ถ้าไม่ถูกกลุ่มที่2ก็ยกมือไว้นะ โอเค เข้าใจนะ รับทราบ ทราบ เดี๋ยวครูแจกเลย ส่งตัวแทนมารับกลุ่มละชุดลูก หัวหน้ากลุ่มมาเลย หยิบเลยลูก มี8กลุ่มอ่ะ อย่าให้หลุดนะ มันมีเฉลยอยู่ แบ่งกันแล้วช่วยกันคิด กลุ่มไหนยังไม่ได้ลูกอ่ะ มี8กลุ่มพอดีเนาะ พอนักเรียนแกะออกแล้วจะมี10ข้อ แล้วจะมีคำตอบอยู่ในนั้น นักเรียนก็เรียงไว้ลูก เรียงข้อไว้นะ 1 2 3 เรียงไว้เลยลูก เรียงไปถึงข้อที่เท่าไหร่ ข้อ10 นักเรียนใช้ใบที่เป็นโจทย์เนี่ยมี10ข้อเรียงไว้เป็นแถวเลยลูก แล้วก็ใส่คำตอบให้ตรงข้างล่าง เห็นไหมคะ ใส่ให้ตรงนะ ช่วยกันคิดกระดาษขึ้นมาทดเลข แต่ละกลุ่มให้เรียงโจทย์อย่างนี้นะลูก 1 ถึง 10 คำตอบใส่เอาไว้ ช่วยกันคิดแบ่งกันคนละ2ข้อหรือคนละ1ข้อหรือช่วยกันคิดก็ได้ ความสามัคคีในกลุ่มนะคะ มีคะแนนด้วยนะคะ ความสามัคคีในกลุ่มช่วยกันคิดเลยลูก แล้วก็มาเรียง พอได้ใครได้ข้อไหนแล้วเรียงข้อ1ถึงข้อ10อ้าวด่วนเร็วๆลูก ทดเลขหรือคิดในใจหรือเอากระดาษมาทดเลขได้นะคะ เอ้ยทำไมตรงนี้น่าจะ4-5ข้อไม่แบ่งคนละ2ข้อลูก 5คน ดูที่เป็นตัวเลขลูก ตอบเป็นตัวเลขก่อน อ้าวเหมือนกัน ก็หาค่า x กับค่า y ไม่เหมือนลูก ดูดีๆนะ โจทย์เหมือนกัน โจทย์เหมือนกัน แต่โจทย์เขาให้หาค่าอะไรลูก โจทย์เหมือนกันเขาให้หาค่า x กับค่า y นะ อย่ามองว่ามันเหมือนกันนะลูก แล้วให้ตอบเป็นตัวเลข ตัวที่เป็นภาษาเป็นตัวหนังสือเอาไว้เฉลยตอนหลังลูก ได้ไหมคะทดเลขดูซิ อ๋อ หนูไม่เอาสมุดมาทดเลขเหรอลูก กระดาษ หากระดาษมาช่วยเพื่อนทดเลขค่ะ มีคะแนนความสามัคคีด้วยนะคะ ช่วยกัน ช่วยกัน ใครเสร็จก่อนยกมือก่อน ใครได้10ข้อแล้วยกมือลูก อ้าว หาให้เสร็จก่อน ได้แล้วเหรอ ฮะ อ๋อ y หาย อ๋อ ตัวที่หายไปเป็นนี่ไงลูก y ตัวนี้ ตัวนี้ อันนั้นข้ออะไรลูก นักเรียนขอโทษที นักเรียนมีข้อหนึ่งที่ y หายก็ให้หาค่า y ป่ะ เขาไม่ได้หาค่า y นี่ นักเรียนก็หาค่า x สิลูก มีไหม มีหาค่า y ไหม โอเค ตรงนี้หายลูก โอเค ใส่คู่หน่อย อันนั้นด้วยเหรอ เขาหาค่า y y หาย เส้นที่หายไปก็คือ y ลูกใส่ y ไว้เลย เส้นที่เขาตัว y หายนักเรียนเติมให้ครูหน่อย มันจะมีเหลือเส้นหนึ่งเนาะ เหลือเส้นหนึ่งอาจจะเป็น x หายหรือ y หายเติมให้ครูด้วยลูก ช่วยกันเร็ว คนกลุ่มไหนได้คะแนนก่อน เอ้ย เสร็จก่อน ได้คะแนนก่อน ได้รางวัลก่อนนะคะ พอนักเรียนคิดคำตอบได้แล้วนักเรียนมาเรียงข้อ1ถึงข้อ10แบบนี้ แล้วก็ใส่คำตอบเอาไว้ให้ตรงข้อ เสร็จแล้วครูจะให้นักเรียนพลิกดูว่า เลขที่อยู่ข้างหลังตรงกับเบอร์โทรครูไหม นะคะ ช่วยกันคิดช่วยกันคิด ช่วยกันลูกช่วยกันข้อไหนมันยากก็ช่วยกันนะคะ ได้ไหมถ้าได้แล้วเอาคำตอบวางไว้เลยลูกจะได้ไม่งง มันจะยากตรงที่รูปมันไม่ได้เป็นแนวเดียวกันใช่ไหมลูก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยดูออกเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แต่นี่รูปมันไอ้นี่นิดนึงลูก มันจะยากนิดนึงตรงที่ว่า นักเรียนต้องจับด้านให้มันสมในกันให้ได้ ข้ออะไรลูก ข้อ9ได้ยังหายัง หาก่อน เขาให้หาอะไรอะไรหายไปลูก ก็เติมไป ด้านบนเห็นไหม อ่ะคุณครูจะช่วย2ข้อเอาข้อไหนดี ข้อไหนบอกมา ช่วย2ข้อนอกนั้นหาเองเดี๋ยวเวลาหมด อ้าวไม่ให้ช่วยเหรอคิดเองใช่ไหม ไอรีนให้ครูช่วยหน่อยข้อไหนไหมลูก ครูจะ ช่วย2ข้อนักเรียนรับไหมจ๊ะ ข้อ7กับข้ออะไร ข้อ7ข้อเดียวเหรอ อ่ะข้อ7บอกเฉลยให้ก็ได้ไหนใครคิดแล้ว จะได้ไม่เสียเปรียบไหนใครคิดข้อ7แล้ว คิดแล้วไม่ได้เพื่อนคิดแล้ว ข้อ9ข้อ9เฉลยด้านหลังที่ไม่ใช่เป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือจะเป็นเลข6ข้อ9ข้างหลังจะเป็นเลข6ดูเอง ไอรินถึงข้อ8แล้วใช่ไหมลูกข้อ9ข้อ9บอกข้อ9บอกใบให้ว่าด้านหลังเป็นเลข6ดูเองลูก6อันไหนไม่รู้ และข้อ10ข้อ10ข้างหลังจะเป็นเลข2ลูกเชิญ ให้คิดแค่8ข้อพอเดี๋ยวเวลาครูไม่ทัน ข้อ10เฉลยจะเป็นเลข2ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ข้างหลังมันเป็นตัวหนังสือเนาะที่มันเขียนว่า2ใช่ไหมลูกดูให้ตรงนะมันตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไรลูก 9.375 แล้วข้อ8อ่ะ ข้อ8ข้อ8มันมี6หลายตัวเอาดูเองอันนี้บอกใบ้นะ บอกใบ้ข้อ8เอ้ยไม่ใช่ครูให้ข้อ9กับข้อ10ข้อ8ไม่ให้เพราะไอรินเขาคิดแล้วลูก ไอเสร็จแล้วรีบยกมือเร็วเดี๋ยวมีรางวัลแจก เรียงข้อไว้บนโต๊ะ ใครเสร็จแล้วเรียงข้อไว้ลูก1 ถึง 10เร็วเร็วเร็วเวลากระชั้นเข้ามาแล้วเร็วเร็วเร็วเรียงข้อ1ถึงข้อ10จำกันหน่อยลูก ครูบอกใบ้แล้วไงข้อ9คือเลข6ข้อ10คือเลข2ที่เป็นตัวหนังสือนะ ดูซิข้อ9หนูตอบ 9.375 ทศนิยมมันเยอะครูช่วยเดี๋ยวเวลาไม่ทันข้อ10ข้อ10เลข2ข้อ10เลข2คืออะไรลูกไหน ดูข้างหลังเลข2ลูก ข้างหลังคำว่า2มีไหม อันนั้นข้อ10ใช่ไหมลูกตรงข้อ10ข้อ10 2ข้อ9นี่แหละมันมี6หลายตัวคิดเอาเอง เอาเร็วๆบอกใบ้2ข้อแล้ว ไปเสร็จแล้วยกมือเลยเดี๋ยวครูจะตรวจ เร็วเด้อเร็วเด้อเวลาจะหมดแล้วลูก8 10เหลือเวลาอีก7นาที เอาเร็วลูกเร็วเดี๋ยวไม่ทันไปพักทานข้าวนะคะ เดี๋ยวรอกลุ่มชนะนี้กลุ่มนี้เสร็จแล้วขอ อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะข้อแรกลองหันกลับหลังได้เลขอะไรลูก อ่ะ0ข้อ2ข้อ3ไม่ใช่ ข้อ3ไม่ใช่อ้าวคนไหนจะแก้มือ ไม่ใช่085นะลูกอ้าวกลุ่มไหนยกมือเร็ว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  พร้อมยังกลุ่มนี้เร็ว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  ช่วยกันหน่อยสิลูก ช่วยกันคิด กลุ่มไหนเรียนเสร็จแล้วอ้าวพร้อมยัง ลองดูซิข้อ3ผิดตรงไหน เอาแก้มือใหม่ได้ข้อ3ตอบอะไร อ้าว081แล้วต่อไปข้อ4ข้อ4ข้อ5ไม่ใช่ เอาเร็วกลุ่มไอรีนได้ยังเร็วเร็วลูกจะหมดเวลาแล้วลูก มันมี2อันแหละมันเลยเป็นปัญหาก็คือช้านิดนึง หัวหน้า ให้กำลังใจเพื่อน ลองดูนะ กลุ่มนั้นเสร็จแล้วมาตอบข้อ1ตอบอะไรลูกหันดูข้างหลัง ครบยังเร็ว เรียงข้อก่อนเร็วๆลูกเรียงข้อก่อน เรียงข้อแล้วเปิดข้างหลังตอบครูคนไหนถูกเอารางวัลไปเลย ข้อแรก0ข้อ2ข้อ3 1ข้อ4ข้อ4 4 5ข้อ5ข้อ6ข้อ7 8ข้อ8 8ข้อ9 6ข้อ10เย้ อ้าวเจอคนชนะแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อย ดูซิเพื่อนเขาช่วยกันเห็นไหมความสมานสามัคคีนอกนั้นอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ช่วยกันดีทุกกลุ่มเลย เดี๋ยวคนที่ได้ชนะเลิศคิดเลขได้เร็วมารับรางวัลนะคะ ครูมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาตัวแทนออกมาลูก อ่ะ ของรางวัลเล็กๆน้อยๆไปแบ่งกันนะในกลุ่มปรบมือลูกปรบมือ อ่ะนอกนั้นก็เก็บเหมือนเดิมลูกเก็บแล้วรัดยางเหมือนเดิมส่งคืนครูแล้วเดี๋ยวจะมีลูกเดี๋ยวจะมีอันนี้แจกทุกคนที่ร่วมกิจกรรม นะ
เบอร์ครูจริงไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์นี่แหละเบอร์ที่เป็นเฉลยเฉยๆอ่ะทุกกลุ่มเก็บคืนมาลูกเก็บคืนแล้วส่งมาที่ครู เบอร์ครูเหรอ086รับยาง อ้าวรัดปึ้งเดียวไปเลยลูกใส่ไปใส่กล่องเลยค่ะ รัดแล้วมาใส่กล่องตัวแทนลุกมาลูก อ่ะตัวแทนลุกมาเก็บใส่กล่องลูกแล้วก็นั่งที่เหมือนเดิม อ่ะ ไปเก็บลูกเก็บเอาไปเก็บ อ่ะส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะวันนี้เราก็ จบกิจกรรมเพียงเท่านี้เดี๋ยวครูสั่งการบ้าน การบ้านหน้า 225ให้ไปลองทำเป็นการบ้านนะคะ3ข้อข้อ1 2 3นะคะ หน้า225ข้อ1 2 3ไปทำเป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้มีชั่วโมงครูก็มาทบทวนแล้วก็มาช่วยกันเฉลย อีกรอบหนึ่งนะคะมีใครไม่เข้าใจไหมที่ครูอธิบายไป นะคะมีไหม อ่ะถ้าไม่มีใครสงสัยไปทำการบ้านเพื่อเป็นการทบทวนและเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันค่ะหัวหน้าบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ โชค